5 อาหารเสริมนะครับที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง ตัวที่เรามักจะขาดกันเรื่อยๆเนี่ยคือวิตามิน B12 มีส่วนที่จะช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น แล้วก็ช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในสมองได้นะครับ5 อาหารเสริมนะครับที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องป้องกันความจำที่มันแย่ลงนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือกลุ่มของวิตามิน B นะครับซึ่งในวิตามิน B เนี่ยเราควรจะทานเป็น B รวมไปเลย แต่ว่าตัวที่เรามักจะขาดกันเรื่อยๆเนี่ยคือวิตามิน B12 นะครับโดยเฉพาะคนที่กินยาลดกรดอยู่เป็นประจำนะครับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ครับหรือว่าคนที่ทานมังสวิรัตินะครับมีโอกาสที่จะขาดวิตามิน B12 ได้ ตัวที่2นะครับก็คือตัว Fish Oil โอเมก้า3นะครับซึ่งประมาณ 70% ของคนไทยเราเนี่ยนะครับขาดโอเมก้า3เพราะว่าเราไม่ค่อยกินปลาทะเลเราไม่ค่อยกินไขมันดีอย่างจากพวกอะโวคาโดพวกถั่วนะครับแต่ว่าโอเมก้า3เนี่ยมีส่วนที่จะช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น แล้วก็ช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในสมองได้นะครับอันที่3นะครับก็คือสารสกัดจากเปลือกองุ่นนะครับหรือที่เรียกว่า Resveratol นะครับเพราะว่า Resveratol เนี่ยนะครับมันดีกับตัวของเส้นเลือดมันช่วยชะลอการอักเสบในร่างกายได้นะครับตัวที่4นะครับก็คือตัว NMN ครับ NMN เนี่ยคือตัวที่สามารถไปเพิ่มระดับ NAD+ ในร่างกายของเราในระดับเซลล์เพื่อช่วยให้การทำงานของไมโตคอนเดรียเราทำงานได้ดีขึ้น ตัวสุดท้ายก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะครับนะหรือว่าเรียกว่าตัวกิงโกะนะครับซึ่งสารสกัดจากใบแปะก๊วยเนี่ยนะครับมีส่วนช่วยนะครับในการที่ป้องกันไม่ให้สมองของเราเนี่ยเสื่อมลงหรือว่าความจำของเราแย่ลงได้นะครับงั้นถ้าใครมีเรื่องของสมองที่รู้สึกว่าความจำแย่ลงนะครับหรือว่าเริ่มหลงหลงลืมลืมนะครับอย่าลืมทานอาหารพวกนี้นะครับ ในเรื่องของการป้องกันเรื่องของความจำนะครับที่มันแย่ลงเนี่ยแนะนำว่า 1 คือเรื่องของการออกกำลังกายจำเป็นมากๆนะครับเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการกระตุ้นฮอร์โมนต่างๆในร่างกายด้วยนะครับแล้วก็ลดการอักเสบต่างๆในร่างกายด้วยอันที่ 2 คือการทำ caloric restriction นะครับการจำกัดปริมาณการกินไม่ให้มากเกินไปนะครับโดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงน้ำตาลของหวานต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการนอนหลับครับใครที่นอนหลับไม่ค่อยดี มีปัญหาเรื่องการนอนหลับแล้วไม่สดชื่น ตื่นมาไม่สดชื่นเนี่ยก็ต้องปรับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับก็จะทำให้สมองของเราดีขึ้นครับแล้วเดี๋ยวนี้เขามีการทำเรียกว่า brain exercise นะครับก็คือการพยายามบริหารสมองของเราอยู่เรื่อยๆนะครับคิดเรื่องใหม่ๆ ฝึกงานอดิเรกใหม่ๆ ฝึกภาษาใหม่ๆทำกับข้าวใหม่ๆ หรือว่าเล่นพวกโซโดคุ puzzle ต่างๆ ก็จะสามารถช่วยทำให้เรามี brain exercise มีการทำงานของสมองที่ดีขึ้นได้ครับใครที่กังวลเรื่องว่าจะมีสมองเสื่อมเนี่ยเดี๋ยวนี้การตรวจนะครับเราเริ่มต้นด้วยการตรวจ MoCA test นะ MoCA test เนี่ยเป็นการแบบทำแบบทดสอบให้จำให้วาดรูปให้คำนวณนับตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันจะออกมาเป็นคะแนนเลยว่าคะแนนของความจำของเราเนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่ ที่ลึกขึ้นไปกว่านั้นเนี่ยเราสามารถตรวจพันธุกรรมของเราได้นะครับว่าเรามี ยีนที่ทำให้เป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านะครับเราเรียกว่า ApoE ยีนนอกจากนั้นเนี่ยฮะเราอาจจะให้ทำการตรวจเชิงลึกเลยนะครับดูว่าเรามีโปรตีนพิษสะสมอยู่ในร่างกายหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวอัลไซเมอร์เนี่ยมันเกิดจากโปรตีนพิษที่เรียกว่าอะไมลอยด์เบต้ากับ tau protein ซึ่งเดี๋ยวนี้เราสามารถเจาะเลือดของเราได้แล้วนะครับว่าเรามีระดับของโปรตีนพิษเนี่ยมากเกินกว่ามาตรฐานหรือเปล่านะแล้วถ้ามันมากเกินไปเราก็จะมีวิธีการที่จะพยายามลดโปรตีนพิษพวกนี้ได้ นอกจากนั้นนะครับอาจจะทำการตรวจ MRI สมอง การทำ MRI เนี่ยเราก็จะสามารถเห็นว่าปริมาณ volume ของเนื้อสมองของเราเนี่ยเป็นปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งพอคนเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย volume ของสมองเนี่ยมันก็จะค่อยๆฝ่อลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราสามารถทำ brain exercise ออกกำลังกายที่ดีทานอาหารที่ดีแล้วก็เสริมอาหารเสริมเนี่ยมันก็จะทำให้ volume ของสมองเนี่ยเราไม่ลดลงไปอย่างเร็วเกินไป ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับที่เราสามารถตรวจเพิ่มเติมได้ในเชิงลึกในเรื่องของสมองนะครับแต่ถ้าใครสนใจอยากจะปรึกษา อยากจะดูวิธีการในการดูแลสมองให้ดีขึ้นนะครับก็มาปรึกษากันได้นะครับที่ The Longevist นะครับ